วิธีการใช้งาน Meta เอ ไอ ใน Messenger ใช้งานยังไงไปดูกันค่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปที่ Messenger เลยค่ะ แตะไปที่ Meta เอ ไอ จากนั้นนะคะเราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ในตัวอย่างนะคะจะถามว่าอาชีพมือถือควรสร้างคอนเทนต์ยังไงดี เมื่อพิมพ์เสร็จนะคะให้เรากดส่งได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ Meta เอ ไอ นะคะก็จะให้คำแนะนำของเราค่ะ เราลองอ่านคำแนะนำดูนะคะ เพื่อเอาไปใช้เป็นแนวทางในการสร้างคอนเทนต์ของเราค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกสักหนึ่งคำถามกันนะคะ อยากทำอาหารขายเริ่มยังไงดี แตะส่งได้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ Meta เอ ไอ ก็จะให้คำแนะนำของเรานะคะ เราสามารถเอาคำแนะนำเหล่านี้นะคะมาประยุกต์ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการทำอาชีพของเราต่อไปค่ะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับ Meta เอ ไอ ต่อไปหากเราไม่ทราบอะไรนะคะ ลองให้ Meta เอ ไอ มาช่วยหาคำตอบได้ค่ะ Meta เอ ไอ ถามได้ทุกเรื่องเลยค่ะ